ถุยน้ำลายใส่ผมอีกนะครับเขาบอกว่าการที่ไปเพราะว่าใครพูดอย่างอาจารย์พิชัยเมื่อกี้ ไปด้อยค่าอาชีพขับรถได้ยังไงผมบอกโอ้โหมึงกินยาไม่ได้เขย่าขวดหรือเปล่าวะความหมายเขาคือมึงจัดตั้งเขาไม่ได้บอกอาชีพคนขับรถไม่ดีไอ้ควาย
เออ
จังหวัดที่ มีสสพรรคภูมิใจไทยก็ได้สัดส่วนของสวเนี่ยสูง6 คน 7 คน อะไรแบบนี้นะ
ครับ
แต่ขณะที่ จังหวัดอื่นๆเนี่ยอย่างแม้กระทั่งกรุงเทพเองที่คนลงสมัครเนี่ยคิดว่าน่าจะมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางก็ได้แค่ประมาณสัก9 คน
ครับ
บางจังหวัดเนี่ยก็ไม่ได้เลย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้มันก็สะท้อนชัดโดยตัวเลขเนี่ยมันก็บอกเราอะว่ามันมีความผิดปกติอยู่
ครับ
ค่ะ
ว่า ถ้ามันเป็นไปตามปกติเนี่ย การกระจายสวในจังหวัดต่างๆเนี่ยมันน่าจะกระจายมากกว่านั้นแล้วก็สวที่เป็นตัวแทนกรุงเทพเนี่ยมันน่าจะได้รับเลือกมากกว่านี้เพราะว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ย
ใช่ ใช่
สวตัวแทนกรุงเทพก็เป็นที่รู้จักของคน
ครับ
มากกว่านะพูดถึงนะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ในแง่ของวงกว้างแต่ว่าเมื่อออกมาเป็นแบบนี้เนี่ยก็แสดงว่า มันก็มีการจัดตั้งมีความผิดปกติขึ้นมาแล้วก็จังหวัดไหนที่สส เป็นของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นพวกบ้านใหญ่เกือบทั้งนั้นอ่ะ
ใช่ครับ
นะเกือบทุกจังหวัด นะเพราะงั้นเนี่ยก็เราก็ไม่สามารถปฏิเสธได้เลยว่าสวครั้งนี้เนี่ยมันอยู่ภายใต้การกำกับวงการ ของพวกบ้านใหญ่สายสีน้ำเงินที่เราพูดถึงกันเนี่ยเป็นด้านหลักนะครับ
ครับ
เพราะงั้นเขาถึงขนาดแบบตบหน้าคนไทยทั้งประเทศอะพี่เอาคนขับรถมาเป็นสว
นั่นสิครับ เขาตบหน้ายังไม่พอครับเขายัง มาถุยน้ำลายใส่ผมอีกนะครับเขาบอกว่าการที่ไปเพราะว่าใครพูดอย่างอาจารย์พิชัยเมื่อกี้ ไปด้อยค่าอาชีพขับรถได้ยังไงผมบอกโอ้โห
เออ
มึงกินยาไม่ได้เขย่าขวดหรือเปล่าวะความหมายเขาคือมึงจัดตั้งเขาไม่ได้บอกอาชีพคนขับรถไม่ดีไอ้ควายผมด่าแทนนายอาจารย์พิชัยเลย
แล้วเขาใช้คำแรงถึงขั้นบอกว่าน่าสมเพชด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็บอกใครพูดอย่างนี้น่าสมเพชด้วยถ้าเบื่อเป็นผมหนุ่มๆนะผมก็จะถามว่ามึงมาต่อยกับกูไหมล่ะ กูแก่กูก็เอานะ
พี่อย่าไปด้านนู้นเลยคือเขาพูดแบบนี้เนี่ยเขาก็
ฮะ
ต้องดีเฟนต์ของตัวเองนะก็ธรรมดาแหละนะ
อ๋อครับ ครับ
ที่เขาจะพูดในลักษณะนั้นก็ทางที่ดีก็คือสมเพชตัวเองนั่นแหละ
ครับ
ที่พูดคำว่าสมเพชมาเนี่ยตัวเองมันน่าสมเพชที่สุดนะ คืออาชีพคนขับรถหรือว่าอาชีพคนเย็บผ้ามันไม่สำคัญนะเขาสามารถเป็นสวได้
ใช่
ถ้าเขาเป็นตัวแทนของกลุ่มอาชีพนั้นๆจริงๆนะอย่าง
ฮะ
อืม
เช่น สมมติว่า คนขับรถเนี่ยไปสมัครในกลุ่มอาชีพอิสระหรืออื่นๆที่มันตรง เขาก็เป็นตัวแทนของคนขับรถก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่อันนี้เนี่ย เขาไปเอาอะไรบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นนักฟุตบอลใช่ไหม
อ่
ค่ะ
อาวุ
า
นักฟุตบอลอาวุโส
โส แล้วก็เอาไปสมัครในกลุ่มกีฬา
<chuckles> ใช่ค่ะ
อืม
ทีนี้เนี่ยไอ้รัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ย เขาก็ กำหนดเอาไว้ว่าการที่เป็นอาชีพใดก็ต้องมีความเชี่ยวชาญ10 ปีทีนี้
อืม
ใช่
การที่เราถือว่าอะไรเป็นอาชีพอะไรเนี่ยมันก็ต้องได้รับผลตอบแทนจากการประกอบอาชีพนั้นจึงจะเรียกว่าเป็นอาชีพ
อืม อ่า
นะไอ้ประเภทสมัครเล่นไปเตะฟุตบอลสมัครเล่นที่วรรณวิทย์ก็คงเตะทุกวันก็เป็นอาชีพนักฟุตบอลได้เหมือนกันใช่ไหม
ได้
อะไรแบบเนี้ยหรือว่าว่ายน้ำเราว่ายน้ำทุกวันเนี่ยเราเป็นอาชีพนักว่ายน้ำได้ไหม
ใช่ฮะ เออ
มันก็ดูตลกดีนะคือมันไม่ใช่คือพูดง่ายๆก็คือว่าไออาชีพที่เขาเขียนในรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาต้องการความเชี่ยวชาญในอาชีพนั้นๆ
อืม
อืม
แล้วก็
อืม
มีความรู้เส้นสนคนในการประกอบอาชีพ ถ้าหากว่านักฟุตบอลอาชีพไปสมัครเนี่ย
ค่ะ
ก็ไม่มีใครว่าอะไรหรือว่านักวอลเลย์บอลทีมชาติไทยไปสมัครเป็นสวแล้วก็ได้มามันก็ยิ่งเป็นที่น่าชื่นชมถูกไหม
ใช่ ใช่
ค่ะ
เพราะว่ามัน ก็ตรงกับอาชีพของเขาอ่ะ
อืม
นะ
อืม
แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเป็นคนขับรถแล้วบอกว่าเป็นนักฟุตบอลเนี่ยมันก็ดูแปลกๆอ่ะ
อืม
เออใช่ฮะ
หรืออย่างประกาศเสียงตามสายหรือบอกว่าเป็นพิธีกรงานแต่งอันนี้ก็จะถือว่าเป็นสื่อมวลชนได้ไหมล่ะคะอาจารย์คะ
นั่นแหละสิ ก็เป็นกันหมดแต่ดิถ้างั้นเพราะผมก็เคยเป็นอะไรล่ะเคยพูดปาฐกถาในงานแต่งงาน
เมืองโคชินรัฐคาเลลาโอ้โหโรคระบาดเยอะมาก เขาใช้ผักก้านตองเป็นยารักษาที่อินเดียเขาเรียกว่ายามหาระงับพิษ ผักก้านตองบอกคุณเบนเลย กินก็ได้ทาก็ได้ อยากจิ้มน้ำพริกก็ได้ แต่โอ้โหโคตรคาว แต่ถ้าไม่ชอบอย่างนั้น ดื่มเครื่องดื่มสมุนไพรก้านตอง Happy People Fresh